天使のグミ無敵な笑み嵐が始める。流星回転ルーレットラリーゴーランハート型の矢印。
สวัสดีครับ เราจะมารีวิวสัตว์เลี้ยง มีทั้งหมดสี่ตัวสมาชิกในบ้าน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากนกกันก่อนเลย นี่ลูกนก sun conure ชื่อ น้องโยเฮ
ไหมกินกิน
ดูสิน่ารักมากเลย
เลย
โอเคต่อไปเราเนี่ยมาดูเป็นหนูตะเภาหนูตะเภาของเรา อันนี้ชื่อน้องชบาเป็นหนูของตากล้อง ส่วนอันนี้ชื่อน้อง
คิตตี้
น้องคิตตี้หนูของเราเอง ส่วนพอตเตอร์ก็มีหนูเหมือนกันชื่อน้องแฮร์รี่ แต่ว่า
เขาเสียชีวิตไปแล้ว
เขาเสียชีวิตไปแล้ว เนื่องจากโรค heat stroke มาดูนี่มาดูนี่ ดู
งูนี่นะ
หนู
น่ารักจัง
ตอนเรามาตัวเล็กกระจี๊ดเดียวเองตอนนี้เริ่มโตแล้ว
พ่อจับละ พ่อจับน้องละ
นี่ ต่อไปตัวสุดท้ายสิงโต เป็นหมาหมาบ้านพ่อบ้าน นี่ โอเคก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย